สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com และตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณสัน ได้เป็นที่เรียบร้อย มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ 6 กันเลยครับ สวัสดีครับคุณสัน
สวัสดีครับคุณแจ็คครับและสวัสดีเพื่อนเดอะโกสทุกท่านด้วยนะครับผม
ครับผม ครับผมคุณสันตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
คลองหลวงเหมือนเดิมครับ
คลองหลวงเหมือนเดิมสบายดีนะครับ
สบายดีครับแล้วถามคุณแจ็คนิดนึงว่าตอนนี้รับฟังอยู่ที่ไหนครับ
ผมแถวพระราม 9ครับผม
ว่าจะไปเยี่ยมเยียน กาแฟตั้งหน่อยไม่ได้มีเวลาไปสักทีเลยครับผม
ว่างๆเมื่อไหร่ก็สะดวกมาได้เลยนะครับ ฮัลโหลคุณสัน
อ่า ครับครับผม
คุณสันได้ยินเสียงผมไหม
ครับผม ต้องของคุณแจ็คได้ยินนะครับได้ยินนะครับคุณแจ็คได้ยินไหมครับ
ผมได้ยินเสียงคุณสันชัดเจนแต่เหมือนคุณสันไม่ได้ยินเสียงผม
ได้ยินนะครับได้ยินนะครับเนี่ย
โอเคนะมาว่ากันถึงเรื่องนี้คุณสันครับเรื่องที่รุ่นน้องเล่าให้ฟัง
ครับผม ใช่ครับผม
วิญญาณหลอนในตึกแถวไม่ต้องระบุสถานที่ตึกอาคารพาณิชย์แห่งนี้เลย
ได้ครับผม
นะครับเรื่องราวเป็นยังไงครับ
คืออย่างนี้นะครับ เรื่องนี้นะครับเป็นรุ่นน้องผมพอดีนั่งคุยกันอย่างนี้แหละครับแล้วก็ ผมก็บอกว่าผม เล่าเรื่องที่ผีมานี่นะ ก็บอก พี่หนูก็มีเรื่องเล่าเหมือนกันนะ
ครับ
เป็นเรื่องที่แบบเขา ร่วมหุ้นกับน้อง อีกคนหนึ่ง ผมขอเล่าเลยแล้วกันนะครับ
ได้เลยครับ
สมมุติน้องคนนี้ชื่อ A กับ B นะครับผม
ครับ
คือ A เนี่ยเป็น พนักงานขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งยี่ห้อหนึ่งแล้วกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ B เป็นพนักงานบริษัท หนึ่งปรากฏว่าพอทำไปเนี่ย B มีความรู้สึกเฮ้ยเขาเบื่องานแล้วนะเขาอยากจะเป็น เจ้าของกิจการตัวเองอะ
ครับ
จะทำยังไงดี ก็ไปปรึกษากับ A A ก็บอกว่าเอ้ยแล้ว B เนี่ยมีความรู้เรื่องการทำเสริมสวยเพราะว่าเขา ชอบทำอยู่แล้ว
ครับ
ก็มาเปิดร้านเสริมสวยสิ แล้วเราร่วมหุ้นกัน นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อตกลงกันว่าจะทำร้านเสริมสวยสิ่งต่อไปก็คือหาทำเลที่เปิดร้าน
ครับ
เขาไปได้ทำเลอยู่ที่ที่หนึ่ง เป็นย่าน จะบอกว่ามันเป็นย่านธุรกิจและมีนักศึกษาเยอะมาก
ครับ
นะครับแต่มันอยู่ในซอย ผมขออธิบายเรื่องทำเลที่ตั้งก่อน
ได้ครับ
ก่อนจะเข้าซอยตรงข้ามซอยเนี่ยจะเป็นห้างดังห้างหนึ่งนะครับ
ครับ
และตรงหน้าปากซอย จะเป็นร้านขายพวกอุปกรณ์เสื้อผ้าเครื่องเขียนเครื่องเรียน นักศึกษานักเรียนทั้งหมด
ครับ
นะครับแล้วเข้าไปเนี่ยจะเป็น ตึกพาณิชย์มีอยู่ประมาณ20คูหา น้อง A กับน้อง B ได้คูหาที่5
ครับ
แต่คูหาที่5เขานั้นเป็นทางสามแพร่งพอดี
อืม
นะครับแต่เขาไม่ได้สนใจเรื่องทางสามแพร่งแต่เขามองว่ามันทำเลดีนะเป็นย่านธุรกิจกับย่านที่มีนักศึกษาอยู่เยอะมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นกิจการที่ทำเสริมสวยน่าจะรุ่ง นะครับก็ไปติดต่อเซ็งร้าน นะครับ
อืม
เซ็งตึกว่า ขอเช่านะเดือนละอยู่ประมาณตอนนั้นถ้าผมจำไม่เขาบอกว่าอยู่ประมาณที่ 20,000 กว่าบาท
ครับ
แล้วคราวนี้ผมก็จะขออธิบายเรื่อง ร้านก่อน
ครับ
คือร้านเนี่ยมันเป็นทั้งหมดตึกพาณิชย์เนี่ย ทั้งหมด4ชั้น แต่เขาจะขอเข้าเช่าแค่ชั้นแรกชั้นเดียว
อืม
ชั้นล่าง ส่วนชั้นบนเนี่ยเขาจะเป็นพวกห้องเช่าไป คราวนี้เนี่ย คน เจ้าของเดิมคือเขาบอกว่าเขาจะทำหน้ากว้างมัน6เมตร
ครับ
เขาจะเป็นช่องเดิน1เมตรกั้นเอาไว้
อืม
เพื่อสำหรับคนที่อยู่ข้างบนชั้น2ชั้น3ชั้น4เดินขึ้นไป
ครับ
โดยไม่ต้องรบกวนกัน และเมื่อ ทาง A กับ B ก็ได้พาคุณแม่มาเปิดร้านเพื่อมาทำความสะอาดอะไรต่างๆซึ่งเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเป็น เขาเปิดร้านเป็นเสริมสวยอยู่แล้วเขาก็มีอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยทิ้งไว้ให้ด้วย
อืม ครับ
แต่สิ่งที่แปลกคือพอเปิดห้องไปปุ๊บ ข้างในทาด้วยสีม่วง
อืม
ทาสีม่วงหมดเลยนะครับ
อืมอืม
แล้วก็มันจะมีตู้อยู่ตู้หนึ่งมันเป็นเหมือนตู้ไม้ตู้โชว์อะ
ครับ ครับ
และข้างหลังตู้โชว์ มีจานอยู่ใบหนึ่ง
ห้า
ในจานนั้น จะมีเศษกระดาษอยู่แผ่นหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็มีผงสีขาวๆเหมือนขี้เถ้า
อืม
วางอยู่
อืม
แล้วก็มีเหรียญวางอยู่ บนเศษกระดาษนั้น
อืม
นะครับแล้วก็จะมี ดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็มีพวงมาลัยวางอยู่ข้างๆอย่างละ1
เออ
กรัม 1 กรัมนะครับ
ครับ
คราวนี้เนี่ยแม่ของเอกับบีเนี่ย ท่านก็ไม่ได้นั่นนะท่านไม่ได้คิดอะไรมากท่านคิดว่าคงเป็นพวกแบบ เหมือนขยะมาทิ้ง
ครับ
ท่านก็เลยไปทิ้งถังขยะหมด นะครับแล้วเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดอะไรต่างๆแต่ก็บอกก่อนว่าตอนนั้นเนี่ย ทั้ง A ทั้ง B แล้วก็คุณแม่ของ A B เนี่ย พักอยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่ง
ครับ
พอทำเสร็จตอนเย็นปุ๊บก็กลับเข้าบ้าน
อืม
A เล่าให้ฟังว่า คืนนั้นน่ะ ระหว่างที่นอนกันอยู่ A จะนอนกับคุณแม่แล้ว B ก็จะนอน กับหลานๆปรากฏว่า
ครับ
คุณแม่เล่าให้ฟังว่าเห็นมีเงาเงาหนึ่ง
อืม
ทะลุผ่านประตูเข้ามาหาท่านและทำการบีบคอ
ครับ
ท่านแบบท่านดิ้นจน หลุดออกมา
อืม
นะครับแต่ท่านไม่ได้เล่าให้บีฟังเพราะบีเป็นคนที่กลัวผีมาก
ครับ
แต่จะเล่าให้เอฟัง แต่ท่านไม่ได้คิดว่า ตอนนั้นท่านไม่ได้คิดถึงเรื่องที่ว่าเอา จานไปทิ้งอะไรท่านไม่ได้คิดนะ
ครับ
ท่านอาจจะแบบว่ามันเหมือนว่า มันเป็นมิติหนึ่งอะไรขึ้นมา
อืม
จนกระทั่ง รีโนเวทห้องอะไรมันเสร็จสรรพหมดทั้งทุกอย่าง
ครับ
เราก็ทำการเปิดร้าน นะครับ ช่วงที่เปิดร้านเนี่ย เอเล่าให้ฟังว่ามันมีเสียงแปลกๆเป็นเสียงเด็กเดินบ้างวิ่งบ้าง
อืม ครับ
แล้วก็ด้านหลัง ผมเพิ่งบอกว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็น แค่อะไรเป็นทึบอ่ะปิดตายเลย
อา ครับ
นะครับแล้วก็จะห้องน้ำอยู่ด้านนั้นแล้วก็จะเป็นลานกว้างไว้สำหรับ ตากพวกเสื้อผ้าตากอะไรต่างๆออกไป
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ตรงนั้นเนี่ย A กับ B บอกว่าเวลาจะเข้าห้องน้ำเนี่ยเขาจะต้องเข้ากันสองคนคือไปเป็นเพื่อนกันเพราะมันรู้สึกมันเยือกเย็นอ่ะ
ครับ
เขาบอกมันเยือกเย็น แล้วก็บางครั้งลูกค้าที่เข้ามา จะบอกว่าเอ๊ะ มี เลี้ยงเด็กไว้ด้วยเหรอเพราะได้ยินเสียงเด็ก
อืม อืม
ทุกครั้งนะประมาณสัก 2 ทุ่มเนี่ยจะมีเสียงเด็กออกมา
ครับ
นะครับ แล้วก็มันเป็นอย่างเงี้ยอยู่ประมาณสักเดือนกว่าๆเดือนที่สอง จนกระทั่ง A ไปเจอเพื่อนอยู่คนหนึ่ง
อืม
เพื่อนคนนี้ ก็เหมือนมีเขาเรียกอะไรมีร่างทรงอยู่
ครับ
ก็เล่าเรื่องนี้เกิดขึ้น เพื่อนก็เลยบอกว่างั้นพาไปดูที่หน้าร้านซิเขาจะได้บอกว่าจะควรทำอะไรยังไง
อืม ครับ
ปรากฏว่าพอไปถึงหน้าร้านปุ๊บ เพื่อนคนนั้นเดินเข้าร้านไม่ได้
อาทำไมครับ
เขาบอกว่า เขาเห็นเป็นเด็กเนี่ย เป็นเด็กและผู้ใหญ่มาฉุดขาเขาอยู่เขาไม่ให้เข้าที่ร้าน
อา อา
คือไม่ให้เข้าข้างในเลย
ครับ
เขาก็ไม่ได้เข้าแต่เขาบอกว่า พวกนี้มันเหมือนกับเด็กพวกนี้มันเหมือนกับอะไรนะ เขาไม่ได้มาทำร้ายอะไรทั้งสิ้นเพียงแต่ว่า
อืม
เขาอยากจะอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ให้มาขอ ให้ทำแบบเรียกนะมามีเครื่องเส้นมาขอว่าวันนี้นะอยากได้เท่านู้นเท่านี้นะสมมติว่าวันนี้ขอมีได้
อา
5,000 10,000หรืออะไรเงี้ยแล้วจะ
อืม อืม
เอาเครื่องมาถวายให้
ครับ
ปรากฏว่า A กับ B ก็เชื่อเขาก็ทำ
อืม
แต่พอเข้าเดือนที่3สิ่งที่ทำให้ A ต้อง ยกเลิกร้านปิดกิจการคือ
อา อา
วันหนึ่ง คือ A เนี่ยเขาจะไปขายบอกก่อนว่า A เนี่ย เขาไปขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี้
ครับ
จะเป็นตามร้านพวกผับอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับก็ทำตอนกลางคืน
ครับ
พอกลางวันเนี่ยเขาก็ต้องนอน พอนั้นปุ๊บเขาก็มาที่ร้าน มานอนที่ร้าน
อืม
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีช่างอะไรช่างเสริมสวยใช่ไหมครับอยู่คนหนึ่ง
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็บอกช่างว่า
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยโอ้โฮแน่นเปรี๊ยะ
<laughs> เดี๋ยว ขอเสียง
อืมอื้อฮือ อื้อฮือ โอ้โฮตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ตัวใหญ่ครับร้องทุกคืน
อุ๊ยครับต่อครับขอโทษขอโทษขอโทษผมไม่ถูกกับตุ๊กแกครับเออๆ
แล้วก็ <laughs> ผมก็ไม่ถูก
เออ เออ
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเขาด้วยความที่อ่อนเพลียเขาจะไปนั่งตรงโต๊ะเป็นโต๊ะทำเล็บแล้วก็เอนเบาะมา
เออ ครับ เออ
กำลังจะเคิมเขาได้ยินเสียงเหมือนช่างที่เขาให้ไปซื้อกับข้าวมากินกลางวันกันเนี่ยเข้ามาเรียก
อา อา
ก็เรียกว่าพี่เอพี่เอมากินข้าว
ครับ
เขาก็จะลุกปรากฏว่าเขาลุกไม่ได้
อืม
เขาความรู้สึกเขาเหมือนโดนผีอำอ่ะ เขาขยับอะไรไม่ได้เขาขยับได้แต่คอ
ครับ
แล้วก็กรอกตามาปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นคือมันมี ผมขอเรียกวิญญาณแล้วกันนะวิญญาณเด็ก3คนเป็นผู้ชาย2ผู้หญิง1
ครับ เออ
เด็กผู้ชายเนี่ย เกาะที่ขา1คน
ฮะ
แล้วก็คนที่2เกาะที่เอวส่วนเด็กผู้หญิงเกาะที่คอ
อืม
และเอาหน้าเนี่ยมันแนบตรงหน้าเขาพอดีเป๊ะเลย
ครับ
นะครับ คราวนี้เขาไม่รู้ทำไงเขาก็ดิ้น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 อยู่นั่นน่ะ
อืม
แล้วเสร็จแล้ว ช่วงที่ว่าเขาดิ้น มีผู้หญิงมา2คน
ครับ
ผู้หญิงเดินเข้าร้านมาเลยนะครับเป็นแบบ มุสลิมหรือเปล่าที่มีผ้าโพกหัว
อาครับ
เข้ามาถึงปุ๊บเข้ามานั่ง ปุ๊บแล้วก็มาบอกว่า หนูอย่าซนสิลูกไม่เอานะ
อา
ไม่ทำอย่างนี้ ไม่ดี กลับไป พอพูดนั้นปุ๊บ เอรู้สึกตัวได้ลุกขึ้นมาพูดเลย
ครับ
แล้วมาถามแล้วจังหวะเดียวกับที่ช่างเขาเข้ามาพอดีซื้อกับข้าวมาพอดีเขาบอกว่า
ครับ
พี่ มีใครเข้ามาในที่ร้านหรือเปล่าเพราะกี้เขาบอกเขามีความรู้สึกว่ามีมา2คน
อืม
พี่ช่างคนสวยบอกว่าไม่มีนะคะก็เห็นคุณเอเนี่ยเดินเข้ามาเห็นคุณเอกำลังดิ้นดิ้นอยู่แล้วก็พูดลุกพูดขึ้นมานี่แหละค่ะ
ครับ
นะครับ เขาบอกคือเอก็บอกว่า สิ่งที่เขาเจอทุกวันทุกวันที่เขาได้ยินแต่เสียงแต่ครั้งนี้เขาเจอกับตัว
อา
เขาทนไม่ไหว
ครับ
เขาก็จะไปบอกเลิกกับเจ้าของเดิม
อา
เลิกสัญญา นะครับ
ครับ
แล้วเขาก็ถามบอกว่าพี่สมมุติว่าเจ้าของเดิมเนี่ยชื่อพี่ ติ๊กละกันสมมุตินะครับ
อืม
บอกพี่ติ๊ก ขอถามนิดหนึ่งสิว่าที่ห้องที่ร้านเนี่ยมันมีอะไรหรือเปล่า
เออ
เขาก็บอกว่าเขาบอกว่า ไม่นะไม่นะบอกพี่บอกเถอะ
อา
หนูจะมายกเลิกสัญญาแล้วหนูไม่ไหวแล้ว
อา ครับ
เขาถึงยอมบอกว่า ห้องเนี้ย มันมีวิญญาณอยู่
อา
แล้วเขาเอาอาจารย์จากสุรินทร์เนี่ยมาสะกดวิญญาณไว้
ครับ
โดยที่เอาจานใบที่ผมบอกแต่แรก
อา
เอามาวางกดไว้แล้วก็มีเศษกระดาษมีถุงขี้เถ้าและมีเหรียญ
อา
และมีพวงมาลัยมีดอกไม้ธูปเทียนต่างๆวางไว้คอยสะกดวิญญาณไว้ไม่ให้ไปไหนมาไหน
ครับ อา
เขาบอกฮะ แล้วก็เลยถามว่าอ้าวแล้ว คุณเอไม่ได้เอาจานพวกนั้นไว้บูชาเหรอเขาบอกเปล่า
อา เอาทิ้งไปแล้วไง
เอาไปทิ้งแต่วันแรกเลย
เออ
ด้วยความที่เขาไม่ได้บอกแล้วเขาคือเขาไม่ได้คิดไง
ครับ
แล้วใครจะไปคิดนะคะใช่ไหมว่าอันนั้นคือสิ่งที่เป็นสะกดวิญญาณไว้
เป็นใครนะใครเข้าไปอยู่เห็นของอย่างนั้นเอาจริงๆก็ต้องเอาออกจากบ้าน ก็ต้องเอาออกเออมันต้องเอาออกอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ครับ
เออ
แล้วคุณแม่ของเอกับบีเขาก็ไม่ได้คิดว่าอันนั้นคือ มันเป็นเกี่ยวกับทางไสยศาสตร์
ครับ
ท่านก็คิดว่าเป็นขยะธรรมดาธรรมดาท่านก็เอาไปทิ้ง
อืม
แล้วเสร็จแล้วมีอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
คือตอนที่เขากำลังจะออก เพราะถ้าไปอีกซอยนึงเนี่ยมันจะเป็นร้านขายพวก
อา
อุปกรณ์เสริมสวยอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ซึ่งช่วงเดือนแรก2 เดือนแรกเนี่ยเอเล่าให้ฟังว่ามันดีมากเขาจะไปซื้อจากบริษัทใหญ่มาพอซื้อมาเยอะๆมันจะราคาถูกแต่พอเริ่มเดือนที่3ปุ๊บเนี่ย
อืม ครับ
มันเริ่มรายได้เริ่มลดลงไปลดลงไปแล้ว
อะ ฮะ
เขาก็เลยไปซื้อแบบย่อยๆมา พอซื้อหลายๆครั้งเข้าเจ้าของร้านก็ ที่เริ่มมาบอกอ้าวหนูไปซื้อมาไปเปิดร้านที่ไหนล่ะคะ
ครับ
เอก็บอกว่าอ๋อไปเปิดอยู่ตรงซอยเนี้ยค่ะร้านที่5ที่ติดกับสามแพร่งก็บอกฮะ สามแพร่งเหรอ
ครับ
แล้วอยู่มานานหรือยัง
อา
เอบอกว่าอยู่มาได้3 เดือนกว่าเกือบ4 เดือนแล้ว
ครับ
บอก อุ๊ยคุณนี่อยู่ได้นานนะ
อืม
บอกอ้าว ทำไมเหรอเขาบอกธรรมดาเนี่ยร้านตรงเนี้ย เขาเปิดมานะมันมีทั้งผับมีทั้งร้านอาหารมีทั้งอะไรต่างๆและเปิดตอนเปิดผับหรืออะไรเนี่ยจะมีคนตายคือมันมีเรื่องกันอยู่นั้นนะมีคนตายอยู่ด้วย
ครับ อืม
เขาบอกว่าอยู่ได้อยู่ประมาณได้สัก ไม่เกิน2 เดือน
ครับ
ย้ายหมด
อา
บอกคุณอยู่ได้ถึง4 เดือนนี่ถือว่าอยู่ได้นานมาก
อืมอืม
แล้วก็บอกว่าตรงนั้นน่ะถ้าพูดกันจริงๆแล้วคือทางสามแพร่งมันเป็นที่อาถรรพ์
ครับ
ใครอยู่ก็ไม่เจริญหรอกเพราะมันเป็นที่ทางผีผ่านอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เอก็เลยบอกว่าโอ๊ยถ้างั้นหนูคงต้องยกร้านเลิกไปเขาบอกว่า
อา
เลิกไปเถอะ มันไม่ดีแล้วล่ะ
ครับ
เขาก็แนะนำนะว่าให้เลิกไป
อา
แล้วหลังจากนั้นเอกับบีก็ หันมาทำธุรกิจด้านอื่นไปแล้วครับผม
ครับ โอ้โฮ
เนี่ยเรื่องผมก็มีอยู่ประมาณเนี้ยครับ
ใครจะไปรู้อะนะว่าแหมไอสถานที่ที่จะไปเช่าจะไปทำธุรกิจไปก่อร่างสร้างตัวผลสุดท้ายเนี่ยมันมีประวัติความเป็นมาลักษณะแบบเนี้ยเงินที่ลงทุนไปอะไรก็แล้วแต่ผลสุดท้ายเปิดได้แค่3-4เดือน
ใช่ครับประมาณ4 เดือนเอบอกว่าประมาณ4
โอ
เดือน้ปิดเลยคือตอนแรกบอกว่า2 เดือน2 เดือนแรกเนี่ยดีเพราะว่าเขา
ครับ
ทำบูชา
อืม
อะไรเด็กเนี่ยขอเส้นว่าขอให้ได้วันนี้เท่านี้เท่านี้นะ
ครับครับ
แต่หลังจากนั้นมาเนี่ย มันไม่ได้อย่างนั้นแล้วอ่ะ
เออ
เขาก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรขึ้นมา
อืมนะครับคือการโทษนะฮะการเลี้ยงผีอะไรพวกเนี้ยมันก็ ไม่มันไม่ดีอยู่แล้วอะนะ
มันก็ ไม่ดี
เราก็ไม่รู้อะว่าเขา ต้องการอะไรเป็นใครมาจากไหน แล้วสิ่งที่เขาต้องการในการแลกเปลี่ยนกันเนี่ยมันมากน้อยขนาดไหนไง
ใช่อ๋อ
เออ
ผมลืมบอกคุณแจ็คไปข้อหนึ่ง
ครับ
คือจำได้ไหมว่าทั้งหมดมันเป็น4ชั้น
อืม
คราวนี้เนี่ยเจ้าของร้าน ที่เขาไปซื้อของก่อนบอกในอดีตนะครับ
ครับ
ชั้นที่4เคยเป็นที่สถานที่ทำแท้งเด็กด้วย
อืมโหเห็นไหม
นะที่ว่ามีเด็กมาหลายๆคนนะเขาเป็นอย่างเงี้ยเวลานั้นปุ๊บเขาออกมาเขาจะทิ้งลงในท่อ
เออ ครับ อืม
เพราะด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นคลองมันก็ไหลลงคลองออกไปเลย
ครับ นะบางคนเนี่ยคือถ้าไปดู location สถานที่แล้วบางคนไม่คิดอะไรมากอย่างเช่นเรื่องของทางสามแพร่ง ถ้าบางคนไม่คิดมากก็จะไม่สนใจมองแค่ว่าอย่างเดียวคือทำเลดี
ใช่เขาก็มองตรงว่าเป็นย่านทำเลดีครับผม
เออ แต่ถ้าเป็นคนที่คิด จะไม่เอาเลยนะต่อให้ทำเลตรงนั้นดีขนาดไหนก็แล้วแต่เพราะว่าเขาเชื่อเรื่องของทางสามแพร่งไง มันอยู่ที่คนมากกว่า
ใช่ครับ นะครับ
เออนะครับ
จากนั้น A กับ B ก็เลยฝังใจว่าถ้าเป็นทางสามแพร่งเขาจะไม่ทำการใดๆทั้งสิ้น
อืม ครับ เออนะฮะ
นะครับผม
อ่ะนั่นคือเรื่องราวที่
ได้รับฟังมา
รุ่นน้อง เล่าให้ฟังนะครับ
ครับผม
ได้ฮะขอบคุณมากๆคุณสันที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ครับผม ครับผม แล้วผมก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่มีมาและทั้งติทั้งชม
ครับ
ซึ่งไม่ว่าบางคนมาอาจจะว่าผมไม่มีอมอะไรไว้ในปากหรือเปล่า
อืม
ซึ่งผมก็บอกว่ามันเป็นโดยที่ผมไม่รู้ตัวผมไม่ได้อมอะไรทั้งสิ้นนะครับต้อง
เออ <laughs>
ยังไงก็ผมพยายามจะปรับปรุงแล้วกันนะครับผม
โอ้ยขอบคุณมากๆยังไงก็เอานะเล่าตามสไตล์ของคุณสันเลยนะเพราะว่า
เออ
มันคนเรามันมีจุดหนึ่งที่บางทีทำอะไรไม่รู้ตัวอย่างเช่น
ครับผม
ผมก็เพิ่งสังเกตตัวเองว่าเอ้ยเวลาผมพูดกับกล้องคือหมายถึงว่าไม่ใช่ใน The Ghost Radio นะผมจะมีอีกหนึ่งรายการก็คือทำรายการท่องเที่ยวเล็กๆอะไรเงี้ยผมจะมีนิสัยเสียอย่างหนึ่งคือชอบเกาคอเกาหน้ามันเป็นความรู้สึกที่เราไม่รู้ตัว
ครับผม
เอ
คือ
อไม่ต้องไปสนใจ
ไม่บางทีก็แบบติเพื่อก่อผมก็ชอบนะเพราะว่าผมจะได้ไปปรับปรุงอะไรให้ดีขึ้น
อืม อืมอืม บางทีถ้าเราไปมัวแต่ไปโฟกัสในเรื่องของ
ของจุดนี้ไป
ขาดเขาเรียกว่าขาดเป็น ความธรรมชาติในตัวเองมากอ่ะ เสน่ห์บางอย่างมันจะหายไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณสันตามสไตล์ได้เลย
ครับผม ครับผม ผมยังเคยคิดนะครับว่าอยากให้คุณแจ็คทำอีกรายการหนึ่ง
อ่า ฮะ
เป็นรายการเล่ารอบกองไฟเรื่องผี
<laughs>
จริงๆคือ
ครับ
คุณแจ็คสังเกตไหมว่าเวลาเขาจะมีเรื่องผีก็คือมานั่งรอบกองไฟจะเล่าเรื่องผี
อืม ครับ อืม
อยากให้คุณแจ็คเชิญทั้งป้าแมวเชิญทั้งคุณพาคินเชิญทั้ง
ครับ
หนึ่งเจอะไรมานั่งฟังแล้วมานั่งเล่ากันเนี่ย
อ่า
ผมว่ามันได้บรรยากาศดีนะ
อันนั้นก็ต้องเป็นอีเวนต์อีกอย่างหนึ่งแหละ
ใช่ครับผม
เออได้ฮะเดี๋ยวจะเก็บไว้พิจารณาคุณสัน
ครับ ครับผมงั้นขอบคุณมากนะครับผม
ได้ฮะ ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ